เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNews Roundup
19:06 น.กรุงเทพมหานครผนึกกำลังภาคีเครือข่ายตั้งจุดบริการประชาชนลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลปีใหม่ 19:18 น.ศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกองบิน7ปฏิบัติการฟื้นฟูสถานศึกษาหลังประสบปัญหาอุทกภัยเตรียมพร้อมเปิดการเรียนการสอน 19:25 น.ผู้อำนวยการสสอ.เผยโควิด -19 ตัวเร่งไทยก้าวไปสู่อุตสาหกรรมเป้าหมายเร็วขึ้นเพื่อช่วยพยุงเศรษฐกิจ 19:43 น. EXIM Bank สนับสนุนผู้ประกอบการไทยปรับปรุงกระบวนการผลิตและนวัตกรรมสินค้าตามเทรนด์ด้านสิ่งแวดล้อมโลกดิจิทัลและสุขภาพเพื่อการเติบโตทางธุรกิจอย่างยั่งยืนล่าสุด 19:57 น.ปปส.แลกเปลี่ยนตัวอย่างของกลางไอซ์ 20 กรัมยาบ้า 400 เม็ดระหว่างออสเตรเลียจัดทำฐานข้อมูลสู่การจับกุมคดียาเสพติดข้ามชาติ
เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNews Roundup